สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านก็วันนี้นะคะป้าเบญจกายกำลังนั่งทำงานอยู่นะคะอยู่ๆก็ลูดมาเจอข่าวนี้นะคะทำให้รู้สึกเสียใจนะเสียใจแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะคะของอาต้อยนะคะเศรษฐา ศิระฉายานะคะท่านเสียชีวิตแล้วนะคะด้วยวัยเพียง77ปีนะคะหลังจากที่ท่านนะคะป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดนะคะถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่สำหรับวงการบันเทิงไทยทีเดียวเลยนะคะเพราะว่า อาต้อยนะคะเราก็รู้จักกันดีนะโดยเฉพาะคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับป้าเบญจกายนะคะก็จะรู้จักดีว่านอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วนะคะก็ยังเป็นนักร้องนะคะนักร้องที่มีเสียงไพเราะนะคะแล้วก็ยากนะที่จะมีใครลอกเลียนแบบได้นะคะ สำหรับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของอาต้อยนะคะเศรษฐาศิระฉายานะคะ ศิลปินแห่งชาติด้วยนะคะสาขาวิชาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้องนะคะประจำปี 2554 ในวัยเพียง 77 ปีนะคะ หลังจากที่อาต้อยนะคะต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งปอดมาอย่างยาวนานนะโดยมีสมาชิกในครอบครัวนะคะศิระฉายาทั้งนะภรรยานะคะ คุณเปียกนะคะอรัญญานามวงศ์และลูกสาวนะคะลูกเขยรวมถึงหลานชายตัวน้อยนะน้องมีบุญนะคะเฝ้าคอยดูแลเป็นกำลังใจให้อยู่ไม่ห่างนะคะ ทางด้านของ คุณอีฟนะคะหรือว่าน้องอีฟนะคะลูกสาวนะคะ พุทธิดานะคะผู้เป็นลูกสาวได้โพสต์นะคะใน ภาพถ่ายท้องฟ้ายามค่ำคืนนะคะพร้อมกับแคปชั่นนะ ข้อความ 4.42 นะบนอินสตาแกรมนะคะโดยมีผู้หลักผู้ใหญ่นะแล้วก็เพื่อนๆนะคะเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างล้นหลามขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอาต้อยนะคะคุณเศรษฐาศิระฉายานะคะอย่างสุดซึ้งนะคะขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ